ถนนมะลิวัลย์ชุมแพขอนแก่น ซ้ายมือก็จะเป็นที่วิวภู ตรงนี้บรรยากาศดีมากครับผมนะฮะเห็นภูเขาไหมครับ ที่ตรงนี้นะครับก็จะมีบ่อน้ำให้ บ่อน้ำตรงนี้น้ำไม่ขาดอยู่ได้ตลอดปี แล้วท้ายที่จะติดลำธารความกว้างของที่ก็ร้อยกว่าเมตร ความลึกของที่ก็ร้อยหกสิบเมตร สามารถทำโคกหนองนา จัดสรรที่ดิน หรือจะซื้อเพื่อเก็งกำไร จัดสรรล็อกขายก็เหมาะ จัดสรรล็อกกว้าง ยี่สิบ เมตร ลึก ยี่สิบ เมตร ขนาดนี้ก็เหมาะแก่การอยู่อาศัยและมีสวนหย่อมเล็กๆ ตรงนี้จะเป็นที่วิวภูเขาได้รับโอโซนจากธรรมชาติทำให้อายุยืน มีต้นไม้จากภูเขา และได้รับโอโซน อากาศบริสุทธิ์จากภูเขา ขับตรงเข้ามาเรื่อยๆ มีเพื่อนบ้าน ด้านในก็จะมีหมู่บ้านขวามือ ไม่เหงานะครับ ที่ข้างเคียงก็ขุดบ่อทำเกษตรกร บ่อน้ำไม่แห้งมีน้ำใช้ตลอดปี